การเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพิ่นเนาะ โอ๊ย ข้อยยอมเจ้าของคือกัน มันเป็นการฝึกความอดทนเดะพี่น้อง อั่น เพิ่นไลฟ์สดสองชั่วโมง ข้อยเฮ็ดได้จั่งใด เออ แต่เก่าอั่น อั่น บ่ได้ฟังเขาเจ้า อั่น โดนปานนั้น บ่แม่น อั่น ไปเบิ่งหนังฟังลำเนาะ แต่ฟังพระ พระเทศน์ก็บ่ได้ฟังโดนปานนั้น เราก็เมื่อยก็หยัง เราก็นี่ แต่ว่า สั้นสั้นคำเดียว อยากให้ เอ ไอ เปิดการมองเห็นให้เรา อยากสร้างรายได้ อยากมี อยากเป็น เอ่อ การที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดี เออ เอ ไอ เห็น เห็นความอดทนของเรา เห็นเราจริงจังกับการกับงาน เออ แล้วก็ข้อยเฮ็ดจั่งใดรู้บ่ เขาเจ้าเว้า อั่น สองชั่วโมงเนาะ ข้อยก็ อั่น เปิดโทรศัพท์ไว้ เปิดเบิ่งเพิ่น แล้วข้อยก็เฮ็ดเวียกไปนำ คันนั่งฟังเพิ่นซื่อซื่อสองชั่วโมงเราก็บ่ได้เวียกได้งานเนาะค่ะ อั่น ก็เปิดฟังเปิดไปแล้วก็เราก็ ไอ้ อ่า เที่ยวเข้ามาคอมเมนต์ให้เพิ่นนำ เข้ามากดใจมากดไลก์ให้เพิ่นนำ ทักทายเพื่อนที่เขามา อั่น อั่น มาแจมในตอนเพิ่นไลฟ์นำคือกันจ้า อู๊ย ดีมากมากเลยเด้อพี่น้อง คันเห็น อั่น ผู้ใดช่องใดเพิ่น อั่น เพิ่นไลฟ์สดเด้อ เข้าไปแจมนำเพิ่นเลย เอ ไอ เปิดการมองเห็นให้เราดีมาก ซึ่งตอนนี้เนาะ อั่น ช่องใดช่องใดมันก็ มันก็เฮ็ดยากเดะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเข้มงวด ระบบเพิ่นเข้มงวดคือหยังนี่ เราต้องสู้สู้ เราต้องอดทน เราต้อง เอ่อ ใช้ความพยายามในการ active เจ้าของ เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิได้เงิน เออ ตั้งแต่เราไปเฮ็ดงานมันก็ยากพอแรง เราก็เมื่อยก็ล้า ซึ่งตัวข้อยเองนี่ล่ะเฮ็ดงานหนักบ่ได้ ลำบาก เทื่อสิ เทื่อสิเฮ็ดอิหยังเคลื่อนไหวอิหยังมันก็บ่ได้ง่ายคือบ้านคือเมืองเพิ่น ย่าง ย่างได้ซื่อซื่อแล่นบ่ได้ ย่างเร็วก็บ่ได้ เออ ก้มก้มเงยเงยหนักไปเบิดเลยจ้าพี่น้องเอ้ย จากคนเคยนอนติดเตียงเนาะ เคย อั่น นอนติดเตียงอยู่สามปี บ่คิดว่าเจ้าของสิฟื้นขึ้นมา มาหาเงินหาทองมาสร้างรายได้มาพ้อกับ อั่น แพลตฟอร์มดีดีจาก เฟซบุ๊ก จั่งซี้ โอ๊ย ยากปานใดก็สิสู้เด้อพี่น้องสิบอกให้ หมู่เจ้าก็ อั่น อันนี้ก็คือข้อยเอามาเว้าให้ฟังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่แบบว่า เอ่อ ขี้คร้านแหม เออ ห่าลางคนว่า อุ๊ย มันยากหลาย มันขี้ ขี้คร้านเบิ่ง อย่าเลื่อนผ่านเด้อ ไปพ้อคลิปสั้นคลิปยาวคลิปหยังก็ตาม ห้ามเลื่อนผ่านเป็นเด็ดขาด เออ เอ เอ ไอ เพิ่นสิว่าเรานั่น บ่มีช่องของเราบ่มีคุณภาพไม่มีประสิทธิภาพเดะค่ะ เลื่อนผ่านเลื่อนผ่านเผลอๆกลายเป็นเป็นเป็นพวกไอ้เพิ่นสิว่าเราเป็นสแปมเออเป็น robot บ่บ่มีไปช่องใดก็บ่อยากเบิ่งคันบ่ถูกใจเจ้าของก็บ่เบิ่งเออการกดใจการคอมเมนต์การสกดสติกเกอร์เอ่อเราอั่นเราสติกเกอร์ไปนำคอมเมนต์ไปนำได้ค่ะพี่น้องเออเฮ็ดควบคู่กันนำก็ได้จ้าสติกเกอร์เอ่อหรือเราคอมเมนต์ด้วยแต่ว่าก็อย่าคอมเมนต์ซ้ำๆเดิมๆเอามันแตกต่างกันไปจักหน่อยเด้อพี่น้อง คลิปนี้ขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับครีเอเตอร์ที่อยากมีรายได้เฮ็ดเอาให้มันได้สู้ไปนำกันดันกันไปให้มันถึงให้มันไปได้ด้วยร้อยล้านวิวเลยเด้อค่ะเด้อเอออีกอย่างหนึ่งฝากไว้ถ่ายถ่ายคลิปถ่ายภาพที่มีคุณภาพมันจะต้องชัดเจนเสียงชัดเจนภาพชัดเจนทุกอย่างชัดเจนโอเค เอ ไอ ก็ดันเราค่ะพี่น้อง